ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันอีกครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาละยังไงด่วนเลยนะ ประเด็นร้อนแฟนบอลเดือดหลังมาโน่โปรกิ้งบอกว่าหากไทยแพ้สิงคโปร์นัดนี้ สมควรเขาจะโดนไล่ออก โดยกันนี้ทางความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดนั้นกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อทางมาโน่โปรกิ้งเปิดใจระหว่างนำทีมลงซ้อมครั้งแรกที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ สังเวียนแข้งที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในการคัดบอลโลกนัดที่สอง ซึ่งทางมาโน่โปรกิ้งก็ได้บอกว่าหากเขาพาทีมไทยแพ้สิงคโปร์ตัวเขาเองนั้นสมควรจะโดนไล่ออกจากคำพูดดังกล่าวทำเอาแฟนบอลไทยในสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเดือดที่สุดเลยนะฮะ ทุกคนก็มองเป็นเสียงเดียวกันนะว่าไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร มาโน่โปรกิ้งต้องลาออกสถานเดียวเท่านั้น ผมคิดว่าถ้าแพ้ก็คิดว่าสมควรโดนไล่ออกอยู่แล้ว คิดว่าสมัยนี้เรื่องของโซเชียลค่อนข้างจะมีอิทธิพล บางคนก็มีอาจมีล้ำเส้นกันไปบ้าง บางคนก็มีส่งข้อความมา แต่สิ่งที่ผมทำมาก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้ลงโซเชียลอะไรเลยตั้งแต่ก่อนแข่งขันกับจีน มีสมาธิกับสองเกมนี้เท่านั้น แต่ก็เข้าใจดีและหลายคนก็พูดกันในทีมทุกคนในทีมเราก็ทราบกันดี เกมเราต้องการจะคว้าสามแต้มและต้องตัดสิน แล้วก็ตัดสิ่งรบกวนออกไป จากในความคิดเพื่อจะชนะในครั้งนี้ ทั้งนี้จับตาสถานการณ์ให้ดีนะฮะ เมื่อทางทีมชาติไทยพบสิงคโปร์ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ติดตามการถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ เรียกว่าศึกตัดสินกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะอยู่หรือจะไปอนาคตของมาโน่โปรกิ้ง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ งานนี้มีสะเทือนอย่างแน่นอน มาดามแป้งเปิดโฉมสามประสานแนวรุกที่แฟนบอลนั้นอยากจะเห็นมากที่สุดในเวลานี้ โดยงานนี้ทางแฟนบอลใจโดนใจแฟนบอลอย่างแน่นอนครับ เมื่อทางเพจมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำได้โพสต์แมตช์เดย์ก่อนเกมการแข่งขันกับทีมชาติไทยพบสิงคโปร์ช่วงเย็นวันนี้ โดยได้มีการขึ้นภาพสามแนวรุกที่แฟนบอลไทยอยากจะเห็น ลงสนามพร้อมหน้าพร้อมตากันมากที่สุด นำทัพมาโดยธีรศิลป์แดงดา กองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทย สุภโชคสารชาติ แนวรุกท็อปดาวซันโวทัพซาซัปโปโร เจลีกของญี่ปุ่น แล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญา เพลย์เมเกอร์ตัวจริงทีมแกร่งอุระวะเรดไดมอนด์ที่ถูกมาโน่จับนั่งสำรองไปเพียงนัดแรกในครั้งนี้ ซึ่งเย็นวันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่อย่างแน่นอนครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงที่สั่งโพสต์บอกมาโน่อย่าเอาน้องผมไปเล่นฝั่งขวาหากผลสกอร์ออกมาไม่ดีในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางที่สั่งที่บาพลสังกพันธ์ล่ามส่วนตัวของสุภโชคสารชาติแนวรุกท็อปดาวซันโวจากทีมดังของญี่ปุ่นคอนเซสโปโรโพสต์ข้อความนะฮะส่งสัญญาณถึงมาโน่โปรกิ้งยอดขุนซือทีมชาติไทยก่อนที่จะนำทีมลงสนามพบกับทางสิงคโปร์คัดบอลโลกนัดที่สองในช่วงเย็นวันนี้ ด้วยการขอเพียงแค่เรื่องเดียวอย่าเอาเจ้าเช็คไปเล่นฝั่งฝั่งขวาได้ไหมเล่นซ้ายมาทั้งปียิงก็เยอะจะเอามาเล่นฝั่งขวาก็งงกับวิธีการทำงานของมาโน่คุณไปสเกลฟอร์มฝั่งขวามาจากไหนที่ช่างย้ำหากผลออกมาไม่ดีพร้อมซ้ำเลยนะวันนี้ขอเรื่องเดียวเลยอย่าเอาน้องผมมาเล่นฝั่งขวาได้ไหมเพราะเขาเล่นฝั่งซ้ายมาทั้งปียิงได้ก็เยอะถ้าจะเอาไปเล่นฝั่งอีกฝั่งนั้นผมจะงงเลยวิธีการทำงานเขามากกว่าจะไปสเกลฟอร์มน้องของผมให้ไปเล่นทางขวามาจากไหนสกอร์ออกมาไม่ดีผมซ้ำเลยนะนะแต่ผมเป็นว่างานนี้รู้สึกว่าจะเดือดดาลกันหลายรูปแบบเลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าผลในช่วงเย็นวันนี้จะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เช็คผลการเจอกับทางคู่ไทยกับสิงคโปร์ก่อนจะคัดบอลโลกในครั้งนี้ โดยเปิดสถิติในการพบกันระหว่างทีมชาติไทยปะทะกับทางทีมชาติสิงคโปร์ก่อนที่ทั้งคู่จะดวลกันในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม สี่ นัดที่สองค่ำคืนวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยโดยผลงานนัดแรกในเกมคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ไทยเปิดรังพ่ายจีนไปหนึ่งต่อสอง ทำให้ยังไม่มีคะแนนในขณะที่สิงคโปร์ก็ออกไปพ่ายเกาหลีใต้ไปศูนย์ต่อห้า ทำให้ยังไม่มีแต้มเช่นเดียวกันทำให้เกมคู่ระหว่างสิงคโปร์กับไทยหากทีมใดทีมหนึ่งคว้าสามแต้มได้ก็ยังพอจะมีโอกาสในการลุ้นเข้ารอบต่อไปในอีกสี่นัดที่เหลืออยู่โดยส่วนสถิติสิบนัดหลังในทุกรายการระหว่างไทยกับสิงคโปร์ปีดังต่อไปนี้คิงคัพปี สองพันสิบ ไทยชนะสิงคโปร์ หนึ่งต่อศูนย์ อุ่นเครื่องปี สองพันสิบ ไทยชนะสิงคโปร์ หนึ่งต่อศูนย์ อุ่นเครื่องปี สองพันสิบเอ็ด ไทยเสมอสิงคโปร์ ศูนย์ต่อศูนย์ อาเซียนคัพ สองพันสิบสอง สิงคโปร์ชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง อาเซียนคัพ สองพันสิบสอง รอบชิงนัดที่สอง ไทยชนะสิงคโปร์ไป หนึ่งต่อศูนย์ อาเซียนคัพ สองพันสิบสี่ รอบแบ่งกลุ่ม สิงคโปร์แพ้ไทยไป หนึ่งต่อสอง อุ่นเครื่องปี สองพันสิบห้า ไทยชนะสิงคโปร์ไป สองต่อศูนย์ อาเซียนคัพ สองพันสิบหก ไทยชนะสิงคโปร์ไป หนึ่งต่อศูนย์ อาเซียนคัพ สองพันสิบแปด ไทยชนะสิงคโปร์ไป สามต่อศูนย์ และอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ ไทยสิงคโปร์แพ้ไทยไป ศูนย์ต่อสอง โดยไทยชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะฮะสำหรับทีมชาติไทยจะออกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม สี่ นัดที่สอง วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าไทยของเรานั้นจะมีการนับสถิติใหม่ไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยญี่ปุ่นเปิดขายบัตรแมตช์อุ่นเครื่องดวลทีมชาติไทยแล้ว โดยงานนี้ทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นหรือว่า เจ เอฟ เอ เปิดขายบัตรชมเกมฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างญี่ปุ่นเปิดรังการมาเยือนของช้างศึกทีมชาติไทยในรายการ โตโยต้าไทยคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะแข่งขันกันในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นพบกับทีมชาติไทยที่จะแข่งขันกันในวันที่ หนึ่ง มกราคมเวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยที่สนามกีฬาแห่งชาติโตเกียวนั้นล่าสุดทางด้านสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นหรือว่า เจ เอฟ เอ เปิดขายบัตรเข้าชมเกมดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนี้ โดยทางด้านของที่นั่งพร้อมห้องรับรองขายในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน เยนหรือราว หกพันสามร้อย บาทต้องจองตั๋วล่วงหน้าส่วนที่นั่งพรีเมียม สองถึงสี่ คนเปิดขายเริ่มต้น สามหมื่นสองพัน ถึง หกหมื่นสี่พัน เยนนะฮะหรือราวประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่นั่งมีระเบียงสูงสุด หก ที่นั่งราคา สามหมื่นหกพัน เยนหรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาทที่นั่งพร้อมของนำโชคราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนหรือ สองพันห้าร้อย บาท ที่นั่งผู้พิการทางสายตาและก็ผู้พิการทางสติปัญญา แปดพันเก้าร้อย เยนหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทที่นั่งรถเข็น สี่พัน เยนหรือประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ บาทที่นั่งวีลแชร์ แปดพัน เยนหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทที่นั่งครอบครัวมีให้เลือก สามถึงห้า คนราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เยนถึง สองหมื่นแปดพัน เยนหรือราว สามพันสามร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทที่นั่งทั่วไปชั้นที่หนึ่งนะฮะราคา แปดพันเก้าร้อย เยนเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทที่นั่งทั่วไปชั้นสองราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อย เยนราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทที่นั่งทั่วไปสาม ชั้นสามราคา ห้าพันสามร้อย เยนหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทที่นั่งทั่วไปชั้นสี่หลังประตูเริ่ม หนึ่งพันห้าร้อย เยนถึง สามพันเจ็ดร้อย เยนหรือราว สามร้อยห้าสิบ บาทถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทที่นั่งทีมเยือนเริ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย เยนถึง สามพันเจ็ดร้อย เยนหรือราว สามร้อยห้าสิบ ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทในครั้งนี้นั่นเองนะครับสำหรับทางเกมนี้ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ โดยทั้งทีมชาติไทยและก็ทีมชาติญี่ปุ่นได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรถือว่างานนี้ญี่ปุ่นนะฮะจัดให้แล้วนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับได้ดูนักเตะโค้ชระเผยแข้งช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีมีพัฒนาการที่ดี ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชระอิสระศรีทโรยังคงเก็บตัวฝึกซ้อมช่วงพักเบรกทีมชาติในวันสุดท้ายก่อนจะปล่อยให้นักเตะกลับไปช่วยสโมสรต้นสังกัดหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้โดยเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโค้ชระแม่ทัพช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีนำลูกทีมลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายณสนามซ้อมยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่โดยเป็นการแก้ไขข้อบกพร่องจากเกมอุ่นเครื่องทั้งสองนัดซึ่งใช้เวลาซ้อมเกือบสองชั่วโมงก่อนการฝึกซ้อมอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีเปิดเผยนะว่าการมาเก็บตัวในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานกว่า สอง เดือน ก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆจากนักเตะ โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมา เพราะนั่นคือเป้าหมายของเรา ว่าเขาจะสามารถเติมเต็มทีมและก็ยกระดับทีมได้หรือไม่ สำหรับนักเตะใหม่หลายคนก็ทำได้อย่างน่าประทับใจ แต่ก็ยังคาดหวังหลายสิ่งหลายอย่างจากพวกเขา รวมไปถึงนักเตะที่เป็นตัวหลักอยู่แล้ว เราก็ต้องการให้เขาพัฒนาตนเองให้ดีกว่านี้ ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ